ถึงกับต้องขยี้ตากันเลยทีเดียวนะครับ เพราะล่าสุดสื่อกัมพูชา ได้ออกมาเปิดเผยว่า รถไฟที่เพิ่งซื้อมือสองมาจากญี่ปุ่นกำลังจะเปิดใช้งานในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วนะครับ อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น ไม่คิดจะถามช่างไทยบ้างเลยหรอ ว่าจะรีโนเวทเสร็จทันหรือเปล่า สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับรถไฟของกัมพูชากันนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ประมาณสัก 4-5 วันที่ผ่านมา มันมีข่าวที่ถูกรายงานออกมาจากหลายๆสื่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อญี่ปุ่นสื่อไทย หรือว่าจะเป็นสื่อของกัมพูชาเอง ได้รายงานข่าวออกมาเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือทางกัมพูชาได้ไปขอซื้อรถไฟมือสองจากญี่ปุ่นมา ซึ่งก็คือรถไฟคิฮะ 183 ที่สมัยนายกประยุทธ์จันทร์โอชา เคยได้รับฟรีมาจากญี่ปุ่น ซึ่งหลังจากที่ได้ฟรีมา ก็เอามาบูรณะซะสวย และสุดท้ายก็ได้เปิดใช้งานในเส้นทางระหว่างประเทศ ซึ่งมันกลับกลายเป็นว่า รถไฟสายนี้ บูรณะออกมาได้อย่างสวยงามมาก และสุดท้ายก็กลายเป็นอีกหนึ่งจุดซอฟต์พาวเวอร์ที่สื่อต่างประเทศให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนญี่ปุ่น ถึงกับต้องเดินทางมาตามรอยของรถไฟคิฮะของพวกเขากันเลยทีเดียว เพราะถึงแม้ว่าจะสร้างมายาวนานมากกว่า 30 ปี แต่หลังจากที่ถูกช่างไทยเอามารีโนเวทใหม่ ก็กลายเป็นรถไฟที่สวยงาม จนถึงขณะที่ประเทศกัมพูชา เห็นแล้วยังอยากได้มาเป็นของตัวเอง แต่ประเด็นก็คือ ญี่ปุ่นเขาไม่ให้ฟรี เขาให้กัมพูชาซื้อ ซึ่งหลังจากที่กัมพูชาซื้อมาทั้งสิ้นจำนวน 11 ตู้ ก็จำเป็นต้องจ้างช่างไทยเรา ให้ไปรีโนเวทให้รูปลักษณะมันเหมือนกับที่ประเทศไทยใช้งานกันนะครับ รวมถึงพวกล้อก็จำเป็นต้องทำใหม่ทั้งหมด และจะต้องใช้สเปคเดียวกันกับรถไฟในประเทศไทย โดยเห็นบอกว่าจะทำให้รถไฟของทั้งไทยและกัมพูชา สามารถเชื่อมต่อกันได้แบบไร้รอยต่อ และนี่ก็เป็นการเปิดเผยออกมาจากสื่อประเทศกัมพูชานะครับ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ได้ประกาศซื้อรถไฟยังไม่ถึง 10 วัน ไม่น่าเชื่อว่ามันมีสื่อของกัมพูชา ได้ลงข่าว ที่เห็นครั้งแรกถึงกับต้องขยี้ตาเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่ากัมพูชากำลังจะเปิดใช้งานรถไฟความเร็วสูง สายพนมเปญถึงปอยเปตเป็นสายแรก และเห็นบอกว่าจะเปิดใช้งานในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็อีกเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น เรียกได้ว่ามันไวมาก ซึ่งเอาตรงๆถ้าหากเรามาคิดถึงหลักความเป็นจริง มันจะเป็นไปได้เหรอ ที่ทางกัมพูชาจะเปิดใช้งานในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ รถไฟก็เพิ่งจะขอซื้อมาได้ไม่นานนี้เอง แถมจำเป็นต้องให้ช่างไทยเราไปปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ซึ่งเรื่องปรับปรุงใหม่ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอามาให้ปรับปรุงที่ประเทศไทย หรือว่าจะให้ช่างไทยเดินทางไปปรับปรุงที่กัมพูชา อันนี้ยังไม่มีการรายงานข่าวออกมานะครับ เพราะว่ารถไฟทั้งหมดมันยังเดินทางไปไม่ถึงที่ไหน มันยังคงอยู่ในขั้นตอนการขนส่งกันอยู่ แถมมันก็ยังไม่นับรวมถึงเรื่อง รางรถไฟที่ไม่แน่ใจว่า สร้างเสร็จกันแล้วหรือยัง เพราะก็เพิ่งจะมีข่าวว่า เพิ่งจะได้รับบริจาคหมอนรองรถไฟจากประเทศไทย เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง ทั้งช่วงล่างของรถไฟคิฮะ 183 มันก็ไม่สามารถที่จะวิ่งได้ในทันที จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เพราะขนาดของหมอนรองรถไฟ มันเป็นคนละขนาดกันกับที่ญี่ปุ่นใช้ และที่สำคัญไปกว่านั้น ที่จะไม่พูดไม่ได้เลย ก็คือ สื่อกัมพูชาได้เคลมว่า รถไฟสายนี้จะเป็นรถไฟความเร็วสูง สายแรกของพวกเขา ซึ่งนี่แหละ ที่มันยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ ว่าทำไมพวกเขา ถึงได้อ้างว่ารถไฟสายนี้ จะเป็นรถไฟความเร็วสูง เพราะถ้าหากเราไปดูในสเปคของรถไฟคิฮะ 183 จะเห็นได้ว่า มันเป็นรถไฟที่ใช้ระบบดีเซล ซึ่งก็เป็นระบบเก่าความเร็วสูงสุด มันจะอยู่เพียงแค่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ถ้าบอกว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง มันน่าจะวิ่งได้เร็วกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่หามา มันถูกหรือเปล่า เพราะบางสื่อบอกว่า รถไฟความเร็วสูงจะต้องเริ่มต้นที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือบางสื่อก็บอกว่า ต้องเริ่มต้นที่ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงจะเรียกว่ารถไฟความเร็วสูง ตรงนี้ถ้าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ก็รบกวนคอมเมนต์บอกให้ทราบด้วยนะครับ พอมีข่าวนี้รายงานออกมา คนกัมพูชาก็เฮโลกันยกใหญ่เลยนะครับ แสดงความดีอกดีใจกัน และปัจจุบันนี้ก็มีคนแห่เข้ามาคอมเมนต์สูงถึง 400 กว่าคอมเมนต์แล้วนะครับ ส่วนแชร์ ก็แชร์ไปแล้วมากกว่า 4,000 กว่าแชร์ ก็พิสูจน์ได้เลยว่า พวกเขาสนใจข่าวนี้มากๆนะครับ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นของพวกเขากันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้รู้ว่ากำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงใช้กัน ในเดือนมิถุนายน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่า พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่า อย่ามัวแต่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องรถไฟ อย่าลืมเจียดเงินบางส่วนมาซ่อมถนนหนทางด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ดีใจสุดๆ มีแบบนี้ก็ดีแล้ว มันอาจจะช่วยรถติดในประเทศกัมพูชาได้ ขอให้อนาคต มีรถไฟแบบนี้ในทุกๆจังหวัดและในทุกๆเมือง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า อย่าใช้คำว่ารถไฟความเร็วสูง เพราะเชื่อได้เลยว่า เอามาวิ่งจริงๆ มันจะวิ่งไม่เร็วขนาดนั้น และถ้าหากย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ 40 ปีที่ผ่านมา เราก็เคยได้ยินข่าวแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชากำลังจะมีรถไฟฟ้า หรือกัมพูชากำลังจะมีรถไฟใต้ดิน แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นี่คือการพัฒนาของกัมพูชาแบบก้าวกระโดด หลังจากที่เราติดอยู่กับเรื่องของสงครามมาตลอดระยะเวลา 40 ปี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ประเทศไทยและเวียดนามพวกเขารวยกว่าเรา แต่พวกเขาไม่เคยคิดที่จะทำรถไฟความเร็วสูง มันเป็นเพราะอะไร พวกเขายังคงใช้รถไฟความเร็วต่ำเหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าการที่กัมพูชาสร้างรถไฟความเร็วสูงในครั้งนี้ มันจะเหมือนกับที่ประเทศลาวหรือเปล่า ที่พวกเขาไปกู้เงินจีนมากถึง 7,000 ล้านเหรียญ ถ้ากัมพูชาจะต้องกู้เงินมากมายขนาดนั้น ก็อย่าเลยดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า คิดจะมีรถไฟความเร็วสูง แต่ทำไมถนนหนทาง ที่เป็นเส้นทางหลัก ถึงไม่คิดจะพัฒนา ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ส่วนหนึ่งก็ดีใจ ที่เราได้รถไฟของญี่ปุ่นมาใช้ แต่ถ้าเราเช็คข่าวดีๆ รถไฟคิฮะ 183 ประเทศไทยก็มี แถมพวกเขาได้ฟรีๆมาจากญี่ปุ่น แต่สำหรับกัมพูชาจำเป็นจะต้องซื้อ โอเคถ้าหากซื้อมาแล้วมันเป็นประโยชน์สำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก็ถือว่าดี แต่ถ้าซื้อมาแล้ว มันไม่เกิดประโยชน์ มันจะเป็นการลงทุนที่สูญเปล่า และขายหน้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของกัมพูชา แต่ยังสงสัยอยู่ว่า จะเปิดใช้งานในเดือนมิถุนายนแล้ว ทางรถไฟตอนนี้มันเสร็จแล้วหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า โอ้โห ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเร็วเลยนะ เผลอๆเร็วกว่ารถในถนนหลวงด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า เอารถไฟมาอีกแล้ว รถไฟที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็ชนกันแทบจะทุกวัน ทำไมถึงไม่ปรับปรุงรถไฟในประเทศให้มันดีซะก่อน นี่ยังเอามาเพิ่มอีก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า สิ่งที่จะต้องกังวลไม่ใช่เรื่องของรถไฟมือสองของญี่ปุ่น แต่มันคือเรื่องคุณภาพของคนเขมร ว่าจะหยุดรอให้รถไฟผ่านหรือเปล่า เห็นปกติยังมีอุบัติเหตุให้เห็นกันแทบทุกวัน ยิ่งแถวแถวทางผ่านมอเตอร์เวย์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า โอ้โห จะเร็วถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยหรอ เอาแค่ 50 กิโลเมตร หรือว่า 60 กิโลเมตรก็พอแล้วมั้ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ได้ยินข่าวแบบนี้อีกแล้ว สงสัยน่าจะรออีก 20 ปีแหละ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า รถไฟนั่นคือของมือสอง ที่รับต่อมาจากญี่ปุ่น ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่กล้านั่ง หลักๆคอมเมนต์ของคนเขมรก็ประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์ของคนกัมพูชาค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ บางคนก็โอเค ดีอกดีใจ ที่กำลังจะมีรถไฟใช้ แต่บางคนก็ไม่เชื่อนะครับ ว่าข่าวนี้มันจะเป็นไปได้หรอ ได้ยินข่าวแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว หรือบางคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นห่วงนะครับ ว่ารถไฟตอนนี้ที่มีใช้อยู่ มันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วนี่ยังมาเพิ่มอีก มันจะไม่ยิ่งแย่ไปกว่านี้หรอ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้าง กับเรื่องนี้ ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์แบบสุภาพชนให้ทราบด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ